ล่าสุดเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงประเด็นที่มีคนคนหนึ่งโพสต์ข้อความให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เกิดความเสียหายและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ประกาศหาตัว โดยชาวโซเชียลท่านนี้นั้นทางด้านของเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้ปิดชื่อเอาไว้แต่ก็มีข้อความที่เขียนถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้คนเข้าใจผิดต่างๆนานา โดยเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้โพสต์ข้อความที่ว่า มันสิมีอีหนึ่งโพสต์แซะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าผัวที่ร้อยสองของตู่ อีหนึ่ง มันโพสต์ว่า บิ๊กมันมักใหญ่ไฟสูงเหมือนหมาบ่มีเงิน ลู่เลยจับแพ้วพราวตั้งแต่แรกออกมาแฉเมีย บักหน้าโตเมียเดินตามรอยพอหลายเมียแล้วมันก็แซะคนอุดร ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่า หาโตอีหนึ่งให้หน่อย ไม่รับกระเช้านะคะรับเป็นเงินสดใส่ซอง ตู่ผู้เป็นเจ๊มอยร้อยแปด บอกว่าใดๆคืออิจฉาเพจอีกี้จังผัวมาเม่นแต่ใดๆเข้าไปซองเฟซอีหนึ่งมันชวนเขาไล่กุมหวยเฉยบ่ได้สำเนียกอีผี แฮชแท็กอีพิมเมียผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยชาวโซเชียลที่โพสต์นี่โพสต์ให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้โพสต์ว่า บักบิ๊กนี่เด้อขอพูดแนวมุมมองเนาะ บักบิ๊กผิดตั้งแต่ก้าวขาเข้ามา มักใหญ่ไฟสูงอยากได้แพ้วพราวเป็นเมีย เราติดตามมาตั้งแต่แพ้วพราวยังบ่ดังตั้งแต่บักบิ๊กลองฮอมกหวก ตั้งแต่แรกบิ๊กก็เหมือนหมานะ เท่าที่ดูลงแรงเฉยๆบ่ลงเงินจ้าเว้าเป็นปากเป็นแต่เงินบ่มี ตอนแรกๆน่ะหูเลยว่าจับแพ้วพราวตั้งแต่แรก เมียก็ออกมาแฉแล้ว ว่าคุณสามีไปเที่ยวดึกๆไปดื่นๆไปบาเก๋บาโฮวันหยุดบ่อยากอยู่กับครอบครัว เป็นกำลังใจให้นะหนักอยู่นะคะสภาพแบบนี้ออกมาแฉเมียบักหน้าโตเมียเด็กอุดรอุดรธานีมันสำซอนจริงๆมันเป็นแบบนี้ทุกวันจ้า นึกว่าคงบ่หลงแสงสีที่ไหนได้เด็กน้อยวะติ เก่งบ่จริงจ้าเดินตามรอยพ่อเนาะ หลายเมียหลายลูกบักบิ๊ก ซึ่งหลังจากที่ชาวโซเชียลผู้นี้ได้โพสต์ข้อความที่เว้าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงกับประกาศตามหาตัว โดยได้เข้าไปคอมเมนต์ในเพจอีกี้ขยี้ข่าว ซึ่งจากที่ทางด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้บอกว่า อ่า ใดๆคืออิจฉาเพจอีกี้ผัวมาเม่น แต่ใดๆเข้าไปส่องเฟซอีหนึ่ง มันชวนเขาไล่กลุ่มหวยเฉย บ่ได้สำเนียก อีผี โดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คอมเมนต์ในเพจอีกี้บอกว่า หาตัวให้หน่อยครับ พี่ และหาโพสต์นี้ให้หน่อยจ้า ไม่รับกระเช้านะคะ รับเป็นเงินสดใส่ซองมาจ้าโดยเพจอีกี้ขยี้ข่าวก็ได้ตอบกลับทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยตอบกลับไปว่าจัดไปบิ๊ก หลังจากที่ทางด้านของเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้มีการนำเสนอ ได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นประเด็นนี้ลงไป ทางด้านของชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ บ้างก็บอกว่าจัดหนักๆค่ะอยากเห็นหน้าคนโพสต์เด้เนาะ ไปเบิ่งที่เพจอีกี้ค่ะ อยากเห็นหน้ามันมาก จัดให้มันหนักเลยจ้า พวกหูดี จัดเลยค่ะ แฟนคนที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าของหนู คือกัน สู่เขาผู้ใหญ่บ้าน เฮ็ดเหมือนเป็นคนอยู่ในครอบครัว หูดีไปซะทุกอย่าง รู้ดีบ่ว่าดีจัดให้หนัก จัดให้หนักๆเด้อจ้า น้องบิ๊ก อยากเห็นคนโพสต์เด้น้อ สิไหว้งามส่ำใด ยามเขาฟ้อง ฉันจะรอเบิ่งหน้าตาที่แท้จริงของนาง ลากมันออกมาจ้า เดี๋ยวก็เป็นคือบอยแอน พอเขาฟ้องก็อ้างว่าเป็นซึมเศร้า แต่ดีนะที่บอยแอนบ่ยอม บ่ถอนฟ้องให้ ไผกล้าว่าคนอุดร แฮชแท็กคนอุดรลุ่มนะ อยากเจอบ่ เรียกพี่กระเทยด่วน นางหนึ่งบ่ได้ฟังบิ๊กเว้าติ บิ๊กเคยบอกว่าเงินไผเงินไผเงินมัน ธุรกิจไผธุรกิจมัน การที่บิ๊กไปขึ้นเวทีหมอลำเมีย เพิ่นก็บ่ได้ตังนำ เพิ่นไปซอยเมียซื่อๆ เมียได้ตังหลายเพิ่นก็ดีใจนำ จัดให้หนักปากดี นั่งในห้องนอนนำเขาบ่ค่ะ คือฮู้จักคักแท้ ให้มันได้ขายเฮือนโลด ส่วนทางด้านของเพจอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุนน้อย ก็ได้มีการโพสต์ข้อความโดยบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านบิ๊กฟินแลนด์ตัวจริงเขาทักกูมาแล้วเด้อ ทั้งตัวจริงตัวปลอมเขารักกู เห็นบ่อวดแน่ พวกเฟซเฟซปลอมฮู้โต รีบปิดเฟซหนีแต่บ่ทันแล้วค่ะ รอเลย เมื่อวาน แอคทิเวตคุยกับกูตลอด ง่าวดีๆ รอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แจ้งความดำเนินคดีนะ พี่บอกประมาณ สองถึงสาม เดือนถึงจะเจอ พอมันหนี บอกกูไปแล้ว แต่มันมีล็อก location เดิมอยู่ แล้วทำทีสิมาฟ้องกูห้าสิบหน้ากระดาษอย่างขำ ปอลอพวกเฟซหลุม มึงอย่ามั่นใจ ตำรวจไซเบอร์สมัยนี้เขาเก่ง ประสานขอพี่มากแป๊บเดียวก็ได้ Internet Protocol Address ระบุตำแหน่งแล้ว นี่คือเฟซบุ๊กเจ้าของเฟซบุ๊กที่ได้โพสต์ต่อว่า อ่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยที่ทางเพจของอีกี้ขยี้ข่าวก็บ่ได้ปิดหน้าตาไว้ และได้ทักเข้าไปใน Messenger ไปถาม แต่แล้วก็โดนทางเจ้าของเพจ Facebook ตัวนี้นั่น ทเวนตี้นี่บอกบอกเพจอีกี้ขยี้ข่าว ซึ่งบ่กล้าที่สิตอบหรือสิอิหยัง คือบล็อกหนีไปเลย ก็ต้องรอกันต่อไปเนาะค่ะ ว่าสิได้ตามตัวได้บ่แต่ทุกมื้อนี้นั่นก็ต้องยอมรับเลยว่าตำรวจไซเบอร์นั่นเพิ่นเก่ง เพิ่นสามารถที่สิประสานทางอ่าพี่มากขอได้ อ่าต้องฮู้ได้แน่นอน จับได้แน่นอนก็รอรับกรรมต่อไปเด้อค่ะ ถ้าจับตัวได้รับรองว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดให้หนักแน่นอน สำหรับคลิปนี้นั่นก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ